พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สิบห้าตอนจัดระเบียบใหม่ การศึกที่อ่าวจิวกังแคว้นป๋อหลินปั่นทหารหมิงสังหารโจรสลัดได้ ห้าพัน กว่าคนจะเป็นอีก ห้าพัน กว่าคนมีเพียงส่วนน้อยที่หนีรอดได้ทั้งเผาเรือรบฆ่าศึกหลายสิบลำและได้รับความเสียหายอีกหลายลำเฉินจู่อี้ลนลานหลบหนีถูกทัพม้าต้าหมิงไล่กวดตามใช้ร่างแหครอบเอาไว้นำตัวกลับมาหลังเที่ยงวันนั้นสือจิ้นชิงที่ประจำการอยู่อ่าวใต้นำกองเรือมาอ่อนน้อมผู้บัญชาการเรือรบทั้งสิบลำถูกซือจิ้นชิงจับตัวไว้มัดพันธนาการมาด้วยเจิ้งเหอสั่งประหารชีวิตสมุนคนสนิทของเฉินจู่อี้ทั้งหมดคงเหลือแต่เฉินจู่อี้คนเดียวให้คุมขังอยู่บนเรือใหญ่รอคุมตัวกลับประเทศให้ฮ่องเต้ตัดสินโทษดังนั้นเฉินจู่อี้ต้องอยู่ในห้องขังของเรือใหญ่ไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันปีสองปีเนื่องเพราะซือจิ้นชิงมีความดีความชอบในการเปิดเผยแผนร้ายของเฉินจู่อี้เจิ้งเหอจึงแต่งตั้งให้มันรักษาการตำแหน่งทูตบำรุงขวัญของต้าหมิงดูแลภารกิจของอ่าวจิวกังที่ใช้คำรักษาการเนื่องเพราะตำแหน่งดังกล่าวต้องให้ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งส่วนที่แคว้นป๋อหลินปันเปลี่ยนเป็นจิวกังอ่าวเก่าหมายความว่าขึ้นตรงต่อต้าหมิงหาใช่ประเทศเอกราชอีกซือจิ้นชิงยินดียิ่งทราบว่าที่ว่ารอคอยคำสั่งแต่งตั้งจากฮ่องเต้ต้าหมิงเพียงเป็นพิธีการอย่างหนึ่งตอนนี้มันแม้ไม่ได้ขึ้นเป็นอ๋องแต่เมื่อเป็นทูตบำรุงขวัญของต้าหมิงเท่ากับเป็นผู้ครองแคว้นหนึ่งทางพ้นทะเลของราชสำนักหมิงซือจิ้นชิงจำเดิมเป็นนักศึกษายึดถือระเบียบแบบแผนตอนนี้ทะยานขึ้นจากโจรสลัดผู้หนึ่งเป็นผู้ครองแคว้นของประเทศสูงส่งในใจเกิดความยินดีต่อความสำเร็จย่อมยอมรับใช้ต่อต้าหมิงเจิ้งเหอเรียกประชุมซือจิ้นชิงกับพวกและเหล่าผู้นำชนเผ่าพื้นเมืองแจกแจงความผิดของเฉินจู่อี้ทั้งเปลี่ยนชื่อแคว้นป๋อหลินปันเป็นอ่าวจิวไฮให้ขึ้นตรงต่อต้าหมิงซือจิ้นชิงกับพวกไม่มีความเห็นเป็นอื่นผู้นำชนเผ่าทั้งชาวเขาและชาวประมงก็ขานรับไม่มีความโกรธแค้นที่สิ้นชาติแต่อย่างไรเจิ้งเหอค่อยคลายใจลง สถานที่นี้ต่างกับแคว้นอันนำซึ่งถูกปกครองครั้งสมัยราชวงศ์ฉินและฮั่นประมุขของที่นี้เพียงเป็นผู้ที่มีกำลังมากที่สุดที่ได้รับการสนับสนุนจากคนท้องถิ่นเป็นตัวแทนให้ติดต่อกับโลกภายนอกระบบการปกครองหลวมคลายไม่มีความคิดต่อประชาชาติเท่าใดเพราะเหตุนี้เฉินจูอี้จึงขึ้นเป็นอ๋องแทนที่มานาเจอวูลีโดยง่ายดายทั้งเบื้องบนเบื้องล่างไม่มีผู้ใดคัดค้านเมื่อเจิ้งเหอจัดการเช่นนี้ผู้คนพื้นเมืองเพียงรับไปปฏิบัติไม่ว่าผู้ปกครองเป็นอ๋องหรือทูตบำรุงขวัญหามีข้อแตกต่างไม่ทั้งนึกยินดีที่ได้ยึดเกาะที่พึ่งเช่นต้าหมิงเจิ้งเหอยังเป็นตัวแทนฮ่องเต้ต้าหมิงอ่านราชโองการที่หยงเล่อฮ่องเต้มีถึงชาวฮั่นที่อพยพสู่พ้นทะเลว่าพวกเจ้าเป็นราษฎรดีงามอาจมีปัญหาการครองชีพหรือถูกขุนนางกดขี่ข่มเหงจำต้องหลบหนีออกไปซ่องสมบนเกาะปล้นชิงเพื่อความอยู่รอดข้าเกิดความเห็นใจเจ้าชีวิตดำเนินการแทนฟ้ายึดถือราษฎรเช่นลูกหลานจึงนิรโทษกรรมให้โอกาสกลับตัวกลับใจประกอบสัมมาอาชีพใหม่ ราชโองการนี้มิใช่เจิ้งเหอร่างแทนหากแต่ก่อนออกเดินทางหยงเล่อฮ่องเต้มีราชโองการถึงชาวแผ่นดินจงหยวนซึ่งออกทะเลสู่หนันหยางในจำนวนนี้นอกจากผู้คนที่อพยพมายังหนันหยางตั้งแต่ราชวงศ์ถังและสองแล้วยังมีผู้อพยพจำนวนมากเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้ยิ่งใหญ่ที่แย่งชิงแผ่นดินกับปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิงหลังจากพบกับความพ่ายแพ้ก็หลบหนีออกจากแผ่นดินจงหยวนรวมทั้งบุคคลเช่นซือจิ้นชิงที่อดอยากจนต้องเป็นโจรและครอบคลุมนักโทษที่กระทำความผิดหลบหนีออกจากแผ่นดินจงหยวนเจ้าหน้าที่อาลักษ์ก็คัดลอกราชโองการฉบับนี้พร้อมด้วยเอกสารเปิดโปงความผิดของเฉินจูอี้ขึ้นมาหลายฉบับซือจิ้นชิงก็ใช้คนส่งไปยังแคว้นต่างๆทั้งหนีเคอป่าหมายถึงนิโคบาปัจจุบันอยู่ในสาธารณรัฐอินเดียปาลาว่างหรือปาลาวันปัจจุบันอยู่ในฟิลิปปินส์มะนิลาจาวาชวาและผอหลอโจปัจจุบันบอร์เนียว ความเคลื่อนไหวนี้หนึ่งนั้นแจกแจงความผิดของเฉินจูอี้มิให้แคว้นต่างๆคาดเดากันเองสองถือโอกาสแจ้งต่อผู้อพยพชาวจีนตามแคว้นต่างๆให้พวกมันตัดสินใจเลือกสุดท้ายเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูตักเตือนผู้บังเกิดจิตคิดร้าย เจิ้งเหอวุ่นวายกับการปลอบขวัญทหารพลเรือนวางนโยบายปกครองและจัดการกับเชลยที่ยอมจำนนขณะเดียวกันก็ช่วยเหลือพ่อค้าไม้จากฮกเกี้ยนตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี้ส่วนเสี่ยสินยังอยู่บนเรือแของสีหูไม่ได้ขึ้นฝั่งยามนั้นมันนั่งอยู่ในห้องโถงของเรือนั่งไขว่ห้างจิบน้ำชามองดูเฟยอิงหลุนที่เบื้องหน้าเฟยอิงหลุนปราศจากเขาความดุร้ายเช่นเมื่อตอนถือขวานฆ่าคนหากยืนหน้านิ้วคิ้วขมวดตาข้างหนึ่งของมันได้รับบาดเจ็บต้องปิดตาไว้คล้ายกับภาพลักษณ์โจรสลัดที่เสี่ยสินคิดอ่านในใจแต่เมื่อเสี่ยสินซักถามมันยังยืนกรานว่าเป็นนักเดินเรือที่สุจริตเป็นพ่อค้าที่คิดไถ่หนี้ที่ก่อไว้สีหูรับฟังจนขุ่นข้องรำคาญกล่าวขึ้นว่าท่านย่ามันเถอะเจ้าผู้นี้ไม่ดื่มสุราคารวะดื่มแต่สุราจับกลอกกวกงมอบมันแก่เราให้เราจัดการเองไม่เชื่อว่ามันไม่สารภาพเฟยอิงหลุนไม่เข้าใจภาษาฮั่นสีหูจึงไม่กลัวมันได้ยินคำเรียกหาที่มันกล่าวกับเสี่ยสินเสี่ยสินโบกมือวูบจับจ้องมองเฟยอิงหลุนพลันถามขึ้นว่าท่านกล้าสาบานต่อพระผู้เป็นเจ้าของท่านหรือไม่ว่าท่านไม่ได้พูดปดล่ามแปลกล่าวเป็นภาษาอาลาปออาหรับเที่ยวหนึ่งเฟยอิงหลุนก็ยกมือทาบกับหน้าอกกล่าวคำสาบานด้วยถ้อยคำสาหัสเสี่ยสินขมวดคิ้วพลันนึกถึงเรื่องหนึ่ง คนผู้นี้มาจากเมืองเว่ยหนีซือเวนิสจริงแต่เรื่องที่มันเปลี่ยนศาสนาเป็นความจริงเป็นความจริงใจหรือพลิกแพลงตามสถานการณ์ดังนั้นหยีตาลงกล่าวกับล่ามแปลว่าท่านถามมันอีกเที่ยวหนึ่งครั้งนี้ให้แปลพระผู้เป็นเจ้าเป็นก๊อดมันไม่ทราบว่าเฟยอิงหลุนใช้ภาษาใดแต่สมควรรู้ภาษาอิงวีอังกฤษแต่ก็ไม่แตกฉานภาษาอิงวีด้วยประสบการณ์ท่องโลกของมันต้องทราบว่าก๊อดหมายถึงอะไรล่ามแปลนั้นไม่ทราบว่าพระผู้เป็นเจ้าในภาษาจีนสามารถออกเสียงเช่นนี้และไม่ทราบว่านี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศใดเพียงออกเสียงตามนั้นต่อเฟยอิงหลุนเฟยอิงหลุนหน้าแปลเปลี่ยนไปรีรอลังเลไม่กล้าตอบคำมันเป็นโจรสลัดไม่ถือสากับคำพูดปดแต่ยังไม่กล้าพูดปดในนามพระเจ้าเสี่ยสินจับจ้องมองมันกล่าวกับล่ามแปลว่าท่านบอกต่อมันว่าหากมันเป็นโจรสลัดเราจะชุบเลี้ยงไว้หากยังบอกว่าตัวเองเป็นพ่อค้าเราจะจับมันผูกติดกับสมอโยนลงทะเลให้มันไปเจรจาการค้ากับให้เล่งอ๋องพญามังกรสมุทรเฟยอิงหลุนพอฟังคำถ่ายทอดของล่ามแปลก็หน้าแปลเปลี่ยนกับกลายชั่วครู่ยังไม่ตอบคำเสี่ยสินหัวรอบพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> เฟยอิงหลุนเซียนเซิงท่านสมควรทราบว่ามีคนมากมายออกทะเลในนามพ่อค้าแท้จริงมีศักดิ์ฐานะอีกประการหนึ่งพวกมันเจรจาค้าขายพอพบเห็นเนื้ออันโอชะจะหยิบฉวยท่านเข้าใจความหมายของเราหรือไม่เฟยอิงหลุนพอฟังล่ามแปลถ่ายทอดออกมา ตาข้างเดียวก็เป็นประกายกล่าวขึ้นว่าเสี่ยเซียนเซิงท่านท่านบอกว่าท่านก็เป็นเสี่ยสินผงกศีรษะแล้วกล่าวว่ามิผิดตอนนี้ท่านสามารถบอกต่อเราตามตรงแล้วกระมังเฟยอิงหลุนหัวร่อฮาฮาออกมายุคสมัยนั้นพ่อค้าหนันไห่ทะเลใต้มีเบื้องหลังเป็นโจรสลัดอย่างน้อยครึ่งหนึ่งส่วนที่ซีหยางยุโรปไหนเลยเพียงครึ่งหนึ่งร้อยทั้งร้อยเป็น ทั้งกึ่งพ่อค้ากึ่งโจรสลัดแม้แต่กงเจียกับป๋อเจียซึ่งหมายถึงท่านเดยุกับท่านเขาก็ปลอมเป็นโจรสลัดนำเหล่าอัศวินออกทะเลหากินเพราะเหตุนี้เฟยอิงหลุนไม่เคลือบแคลงสงสัยคำพูดของเสี่ยสินตอนนี้มันไร้ซึ่งทุกสิ่งอย่างมากเสี่ยสินเพียงพึ่งพาประสบการณ์ความรอบรู้ที่สะสมมาจากเจ็ดคาบสมุทรของมันดังนั้นเฟยอิงหลุนตกปากรับคำกล่าวขึ้นว่าเรายอมรับว่าเราเป็นโจรสลัดผู้หนึ่งเสี่ยสินเซียนเซิงต้องการความช่วยเหลือจากเราหรือเสี่ยสินยิ้มเล็กน้อยไม่ตอบคำหันไปกล่าวกับล่ามแปลว่าเปลี่ยนห้องให้กับเฟยอิงหลุนเซียนเซิงย้ายขึ้นชั้นสองทั้งจัดอาหารให้เป็นพิเศษที่ห้องโถงรับแขกมีห้องเล็กๆหลังหนึ่งความจริงสำหรับให้เจ้าของพักผ่อนแต่ตอนนี้ประตูใหญ่ใส่กุญแจหน้าต่างห้องท้องเรือก็ถูกปิดสนิทภายในห้องสลัวเลือนรางคุมขังคนผู้หนึ่งไว้คนผู้นี้ปีนขึ้นเตียงทาบใบหูกับผนังห้องเรือแอบฟังคำสนทนาที่เบื้องหน้าภายใต้แสงคมเลือนรางสาดส่องเงาร่างที่มีรูปกายอ่อนแอนแสดงว่าเป็นสตรี ห้องโถงท้องเรือปราศจากซุ้มเสียงใดคนที่แอบฟังเปลี่ยนเป็นนั่งพิงผนังห้องท้องเรือเชิดปากน้อยๆกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่ากลับกักขังเราไว้ไม่รักษาคำพูดเลยในห้องโถงรับแขกคงเหลือเสี่ยสินแต่ผู้เดียวบนโต๊ะไม่ทราบกางแผนที่ใบหนึ่งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อใดนี่เป็นภาพแผนที่ที่เจิ้งเหอวาดเมื่อตอนออกทะเลสู่ซีหยางครั้งก่อนวาดท้องทะเลภูมิประเทศใส่ชื่อประเทศไว้เสี่ยสินใช้นิ้วมือชี้ไปที่อ่าวจิวกัง แล้วลากไปที่อาลู่สู่เหมินตาลาหนันวูหลี จากนั้นออกจากหนันวูหลีข้ามเมืองเจียลาวานหมายถึงอ่าวเบงกอถึงซีหลันซานศรีลังกาจากซีหลันซานอ้อมอินตู้ปันเต่าคาบสมุทรอินเดียจนถึงเสี่ยวเก๋อหลันเคอจือกูลีที่นี้เป็นจุดสิ้นสุดของกองเรือเจิ้งเหอครั้งก่อนข่าวของเจี้ยนเหวินฮ่องเต้มาจากละแวกนี้ดังนั้นจุดสิ้นสุดครั้งก่อนจะเป็นจุดที่เริ่มต้นการเดินทางไกลครั้งนี้พวกมันยังต้องเดินทางอีกไกลยังมีพื้นที่รอให้พวกมันสำรวจอีกมากนักเสี่ยสินพึมพำว่าเจี้ยนเหวินฮ่องเต้ท่านถูกใต้เท้าหลอซุกซ่อนอยู่ที่ใดใต้เท้าหลอซ่อนตัวท่านไว้ทางหนึ่งทำตามหน้าที่ขุนนางอีกทางหนึ่งยังรักษากรมความมั่นคงแผ่นดินเอาไว้ถึงแม้ใต้เท้าหลอเสียชีวิตไปสิบปีแต่ยังส่งผลต่อสถานการณ์ทางการเมือง ประการนี้เราสู้ไม่ได้จริงๆกองเรือจอดอยู่ที่อ่าวจิวกังสิบห้าวันจากนั้นออกเดินทางต่อยามนั้นจางซีถงนำกองเรือรุดมาสมทบ ทั้งหมดออกจากอ่าวจิวไห่ผ่านอาลู่ซูเหมินตาลาจนถึงหนันวูหลีตลอดรายทางมีกลุ่มพ่อค้าออกจากขบวนและมีพ่อค้าใหม่เข้าร่วมขณะที่ออกจากต้าหมิง กองเรือประกอบไปด้วยเรือรบ เรือพ่อค้ารวมกันเพียงสามร้อยกว่าลำตอนนี้มีบางส่วนแยกออกไปทำการสำรวจแต่จำนวนเรือของกองเรือกลับเพิ่มเป็นสี่ร้อยหกสิบสองลำทั้งหมดหยุดแวะที่หนันวูหลี่ค่อนข้างนานเนื่องเพราะหลังจากนี้ต้องข้ามอ่าวเมิ่งเจียละวานจึงต้องจัดหาเสบียงบำรุงเพิ่มเติมเจิ้งเหอเข้าพบหนันวูหลี่อ๋องพระราชทานภูสิทธทองแพรลายปักชุดลายมังกรเดินทองม่านวิสูตรและพระกรดสร้างความยินดีแก่หนันวูหลี่อ๋องยิ่งพยายามอำนวยความสะดวกแก่กองเรือต้าหมิงพ่อค้าคหบดีของแคว้นดังกล่าวก็เข้าร่วมกับกองเรืออาศัยกำลังรบอันกล้าแข็งของกองทัพเรือต้าหมิง มุ่งตะวันตกไปขุดทองดีที่พ่อค้าเรือเหล่านี้จัดหาเสบียงบำรุงเองไม่เพิ่มภาระแก่กองเรือต้าหมิงแต่อย่างไรหลายวันให้หลังทุกประการจัดเตรียมพร้อมสับกองเรือที่เพิ่มเป็นห้าร้อยกับอีกหกลำก็ออกเดินทางจุดต่อไปของพวกมันเป็นซีหลันซานศรีลังกาหลังจากพักผ่อนเพิ่มเติมเสบียงค่อยอ้อมอินตู้ปั้นเตาหรือคาบสมุทรอินเดียก็จะสิ้นสุดการเดินเรือของเจิ้งเหอเมื่อครั้งก่อนซึ่งคือเสี่ยวเก๋อหลันเคอจือกับกูลีเรือใหญ่แหวกคลื่นลมเสี่ยสินเจิ้งเหอกับจางซีถงยืนอยู่ที่หัวเรือภาพเบื้องหน้าเป็นท้องทะเลเหวิงหวางมองไม่เห็นฝั่งเจิ้งเหอบอกกล่าวขึ้นว่าหลังจากนี้จะเป็นประเทศซีหลันกวา ครั้งก่อนที่เรามาถึงพระราชาแห่งแคว้นคืออาเลี่ยขู่ไหนเออคนผู้นี้อยู่ในวัยชันไปไม่นานสมควรยังครองบัลลังก์อยู่คนผู้นี้ทั้งโหดเหี้ยมทั้งละโมบมักให้ท้ายผู้ใต้บังคับบัญชาปลอมเป็นโจรสลัดออกปล้นชิงเรือสินค้าเรื่องราวไม่ถือเป็นความลับอีกแต่ว่ามันยืนกรานปฏิเสธแว่นแคว้นโดยรอบเกิดความเกรงขามไม่อาจทำอย่างไรได้ เสี่ยสินตาเป็นประกายกล่าวขึ้นว่า ด้วยกำลังรบของต้าหมิงเราพระราชาซีหลันกวาด ก็คงไม่กล้าลงมือกระมัง เจิ้งเหอกล่าวว่าย่อมแน่นอนครั้งก่อนที่เราเดินเรือมาอาเลี่ยขู่ไหนเออแม้ไม่สร้างความลำบากแก่กองเรือเราแต่ก็แสดงท่าทีชืดชาดังนั้นเราไม่รั้งอยู่นานพอไปถึงเคอจือค่อยสอบถามสภาพของซีหลันจากผู้คน ประเทศซีหลันนับถือ ศาสนาพุทธ ในประเทศมีภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกหนึ่งบนยอดเขามีรอยเท้าขนาดใหญ่ ฟังว่าเป็นพระศากยมุนีใช้จำแนกสาวกบนภูเขามีอัญมณีมากมายพอเกิดฝนตกหนักน้ำฝนไหลลงมาเป็นลำธารปรากฏอัญมณีมีค่าปะปน กับดินทรายดังนั้นได้รับความเคารพจากเหล่าสาวก ไม่ว่าผู้ใดมาถึงต้องขึ้นเขาไปนมัสการ ครั้งก่อนเราไม่ทราบเรื่องคาดว่าพระราชาที่ชื่นชาคงเพราะเราไม่ได้ขึ้นเขาศักดิ์สิทธิ์ไปนมัสการเมื่อถึงเวลาเราจะขอขึ้นเขาศักดิ์สิทธิ์แสดงมิตรไมตรีผ่อนคลายความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายสีหูอดกล่าวไม่ได้ว่า กงกงยายต้องลดตัวลงหาต่อให้ประเทศซีหลันมีกำลังกล้าแข็งหรือว่ายังกล้าแข็งกว่ากองเรือต้าหมิงเราพวกเราแล่นเรือเข้าปากอ่าวเล็งปืนใหญ่ไปบนฝั่งดูว่าพระราชาซีหลันยังกล้าลบหลู่ประเทศสูงส่งหรือไม่ แม่ทัพเรืออีกนายหนึ่งก็กล่าวว่ามิผิดตอนอยู่ที่นั้นวูลีเราได้ยินผู้คนบอกว่าอ่าวทะเลนั้นถือเฉินจูอี้กล้าแข็งที่สุดอ่าวทะเลด้านนี้นับพระราชาซีหลันมีไพร่พลแข็งแกร่งพวกเราจัดการกับเฉินจูอี้ราวกับเชือดไก่ฆ่าสุนัขหากพระราชาซีหลันกล้าไม่คารวะก็จับตัวมันไปอยู่เป็นเพื่อนกับเฉินจูอี้เจิ้งเหอกล่าวตำหนิว่าพวกเรารับราชโองการมาเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับแคว้นต่างๆไหนเลยกระหายทำสงครามได้ก่อนหน้านี้พวกเราแต่งตั้งม่านลาเจียอ๋องจับตัวป๋อหลินปันอ๋องถึงแม้ว่าเฉินจูอี้หาที่ตายเองแต่ยากรับรองว่าแคว้นต่างๆไม่คิดเป็นอื่นหากพวกเรายังจับตัวพระราชาซีหลันท่านจะให้แคว้นต่างๆของหนันหยางคาดคิดอย่างไรเสี่ยสินกล่าวว่าการเคลื่อนไหวตามอารมณ์ไม่พึงกระทำระหว่างประเทศกับประเทศมีความยากกว่าผู้คนธรรมดาคบหาสหายเพราะเจือปนผลประโยชน์บวกกับขนบธรรมเนียมที่แตกต่างต้องใช้ความอดทนค่อยบรรลุความเป็นมิตรไหนเลยพอพูดจาไม่ลงรอยก็ต่อยตีได้กล่าวพลางฉุดดึงมือเจิ้งเหอเจิ้งเหอเข้าใจดีติดตามมันมาด้านข้างเสี่ยสินกล่าวเบาๆว่า กงกงครั้งก่อนกงกงทราบข่าวของเจี้ยนเหวินที่ละแวกกูลี ดังนั้นหลังจากไปถึงประเทศซีหลันเราคิดนำกองเรือฐานที่มั่นก่อแก่งคู่ปลอมเป็นโจรสลัดออกเดินทางก่อนเพื่อสืบเสาะเป็นการลับเจิ้งเหอส่งเสียงดังอืมแล้วกล่าวว่า อืมหลังจากนี้กัวกงต้องนำหน้าก่อนละแวกกูลียังพอทำเนาแต่ถัดจากนั้นพวกเราไม่เคยผ่านไปหาล่วงรู้ลักษณะของน่านน้ำกับธรรมเนียมท้องถิ่นกัวกงต้องระวังให้มากไว้เสี่ยสินกล่าวว่าเรามีคนนำทางคนหนึ่งคาดว่าไม่มีเรื่องราวใดฐานที่มั่นก่อแก่งคู่พยศดูร้ายเราก็เกรงว่าพวกมันก่อเรื่องขึ้นจึงคิดรั้งตัวอยู่ข้างกายจะได้คอยควบคุมหากว่าเกิดเรื่องขึ้นพวกมันล้วนเป็นโจรสลัดกงกงสามารถปฏิเสธไม่รับผิดชอบจะได้ไม่กระทบถึงพระเกียรติภูมิของฝ่าบาทเจิ้งเหอเข้าใจตามความหมายทั้งสองสบสายตากันหัวร่อเฮอะฮะออกมา ที่ห่างไกลออกไปจางซีถงกับเหล่าขุนนางบุญกำลังโคลงศีรษะเอื้อนบทกวีซุ้มเสียงลอยมาตามลมทั้งสองพอฟังล้วนรู้สึกน่าหัวเราะการเดินทางครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากเหล่าขุนนางบุญอย่างแข็งขันกล่าวถึงที่สุดเป็นผลมาจากการครอบงำของผลประโยชน์การออกทะเลสู่ซีหยางทำกำไรเกินไปเพราะว่าทำกำไรขณะที่บางคนไม่ได้กำไรถึงกับอุดช่องทางทรัพย์สินของพวกมันจึงโจมตีอย่างหนักในรัชสมัยยงเล่อมีงานก่อสร้างขนาดใหญ่มากมายการแล่นเรือออกทะเลหกครั้งแต่ละครั้งใช้เรือใหญ่หลายร้อยลำกำลังพลหลายหมื่นคนทั้งกรีธาทัพบุกมองโกห้าครั้งใช้รีพลหลายสิบหมื่นทั้งยังยกทัพปราบอนำสามครั้งย้ายเมืองหลวงซึ่งอยู่ห่างนับหมื่นลี้เร่งก่อสร้างเมืองเป่ยจิงขุดลอกคลองอิ่นเหอจัดทำประธานุกรมหยงเล่อซ่อมเสริมกำแพงฉางเฉิงหากยึดถือตามบทเรียนของฮ่องเต้ที่ล้างผลาญจนนำไปสู่การสิ้นชาติหยงเล่อฮ่องเต้สมควรสิ้นชาติไปสิบกว่าครั้งแล้วแต่ราชสำนักหยงเล่อยังคงมั่นคงสถาพรพอถึงยุคหลังยิ่งกล้าจับจ่ายใช้เงินสุดท้ายสร้างยุครุ่งเรืองแก่ลูกหลานเป็นจูหยวนจางทิ้งเงินไว้ให้ใช้สอยไม่หมดสิ้นหรือซึ่งจูหยวนจางเป็นพระนามเดิมของหงอู่ฮ่องเต้ก่อนที่จูหยวนจางจะตั้งประเทศแผ่นดินปั่นป่วนวุ่นวายหลังจากขับไล่มองโกออกจากแดนจงหยวนแผ่นดินก็มีสภาพยับเยินจูหยวนจางทำนุบำรุงประเทศเป็นเวลาสามสิบปีค่อยนำประเทศสู่คันลองอันถูกต้องช่วยให้ต้าหมิงพอมีอันจะกินหลังจากนั้นยังเกิดสงครามกลางเมืองสี่ปีค่อยเข้าสู่ยุคหยงเล่อฮ่องเต้หลังจากหยงเล่อฮ่องเต้จูเกาเช่อค่อยขึ้นครองราชย์ทรงพระนามเหยินจงฮ่องเต้แต่ก็ครองบัลลังก์เพียงหนึ่งปี จูต้านจีจึงขึ้นครองราชย์สืบต่อทรงพระนามเสวียนจงฮ่องเต้นักประวัติศาสตร์ขนานนามว่าเป็นยุครุ่งเรืองแห่งเหยินเสวียนเสวียนจงฮ่องเต้ครองราชย์สิบปีระหว่างนั้นทรงมอบหมายให้เจิ้งเหอออกทะเลสู่ซีหยางเป็นครั้งที่เจ็ดตามด้วยหวังจิงสงออกทะเลสู่ซีหยางเช่นกันนักประวัติศาสตร์ที่ยกย่องเสวียนจงฮ่องเต้เป็นเพราะยุคหยงเล่อฮ่องเต้ไม่ทรงสร้างความสมดุลแก่กลุ่มผลประโยชน์ต่างๆพระองค์จัดกองเรือออกทะเลที่ร่ำรวยคือราชสำนักกับวังในที่ได้รับผลประโยชน์คือราษฎรทั่วไปกลับละทิ้งขุนนางบุญที่เป็นชนชั้นกลางทั้งมีอิทธิพลต่อบ้านเมืองที่สุดไปแต่ตอนนี้นับจากบนลงล่างทุกระดับชั้นล้วนได้ประโยชน์ดังนั้นเบื้องบนเบื้องล่างของประเทศให้การสนับสนุนกลุ่มขุนนางบุญที่คัดค้านการออกทะเลสู่ซีหยางเปลี่ยนเป็นผู้สนับสนุนความคิดของเสี่ยสินถูกต้องไม่ว่าอย่างไรกลุ่มขุนนางบุญเป็นหัวกะทิของต้าหมิงเป็นกำลังหลักที่จะสร้างความเจริญแก่บ้านเมืองเป็นแกนกลางในการพัฒนาประเทศชาติเมื่อดึงตัวพวกมันมาค่อยเกิดพลังมุ่งไปข้างหน้าภายในห้องขนาดเล็กหลังห้องโถงท้องเรือถังไส้เอ๋อหลั่งน้ำตาโอดครวญต่อซูอิงว่า อิงอี้น้าสาวผู้อื่นถูกกักขังเป็นเวลานานแล้ว เมื่อใดจึงปล่อยผู้อื่นออกไป ซูอิงเลิกคิ้วแล้วกล่าวว่าเรื่องนี้เราไม่พูดให้กับเจ้าแล้วเจ้าแม้ฝึกฝีมือจะอย่างไรก็ยังเป็นเด็กเรี่ยวแรงไม่เพียงพอไหนเลยต่อกรกับโจรสลัดอันดุร้ายได้บนเรือปรากฏขวานบินหอกซัดพุ่งฉวัดเฉวียนหากว่าทำร้ายเจ้าเล่าจะให้มันกลับไปกล่าวกับมารดาเจ้าอย่างไรถังไส้เอ๋อสะอึกสะอื้นพลางแล้วกล่าวว่าหลังจากนี้ผู้อื่นไม่กล้าแล้วรับประกันว่าจะเชื่อฟังวาจา ซูอิงใช้นิ้วมือจิ้มหน้าผากนางแล้วกล่าวว่ายาโถเจ้าเป็นภาระแก่ผู้คนนักเอาเถอะเราจะไปบอกให้มันปล่อยเจ้าออกไปแต่เนิ่นๆถังไส้เอ๋อหัวร่อทั้งน้ำตาออดอ้อนว่าอิงอี้รักข้าพเจ้าที่สุดซูอิงถลึงตาใส่นางแล้วผุดลุกขึ้นเดินออกไปประตูห้องพอปิดลงถังไส้เอ๋อรีบคืบคลานถึงริมหน้าต่างยกมือผลักดัน หน้าต่างความจริงปิดตายไม่ทราบว่าถูกนางเปิดออกตั้งแต่เมื่อใดถังไส้เอ๋อรีบสาวดึงสายเบ็ดอุทานว่าแย่แล้วเสียเวลาเนิ่นนานปลาคงหลุดออกจากขอเกี่ยวแล้วเอ๊ะปลายังอยู่ปลาที่ใหญ่โตนักชั่วครู่ให้หลังปลาใหญ่ตัวหนึ่งก็ถูกลากเข้ามาถังไส้เอ๋ออุ้มปลาตัวที่ยังดิ้นรนตัวหนึ่งเข้าห้องปลาใหญ่ดิ้นไม่หลุดถังไส้เอ๋อต้องเสียหลักล้ม ลง